หมดแล้ว
ฟุกหลงพ่อว่ะ
อ้าว
เอา
อ้าว อ้าว
เอาละ ไม่มองหน้าเลยนะ
ไม่ใช่พ่อเรานะ
ไม่รอฟุก
คิวก็หมดแล้ว
ฟุกหลงพ่อว่ะ
อ้าวอ้าว
เอา เอาละ
อ้าว คนไหนตัวจริง คนไหนตัวจริง
ไม่รู้มองตอนไม่พตอนนั้นนี้คือไม่มองหน้าโก้เลยทำไมก็ไม่มอง
กำลังมองอยู่กำลังมองอยู่
เอ้า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ดูเขาจะทำไงดูดูดู งงงง
เอาไหมคะ
งงเอ้าพ่ออยู่นี่แล้วนี่ใคร
เอ้ยดูมือดูมือ
มือเริ่มแปลกแล้วเริ่มไม่แบบเริ่มไม่ใช่ที่แล้ว
เอ้ย เอ้า
ตัวปลอมหรือเปล่า
พี่ตา
ไหนมาตลอดเลยเหรอ
ป๊าป๊าอยู่นี่ เฮ้ย
เอาไม่ร้องหาเลยเว้ย
น้ำตาคลอ
คิดอยู่ว่าใครแน่
ไปแล้วนะ
ไม่ถึงถ้ามองเฉยมองหน้าโก้คนนะ
เออ
บ๊ายบาย
อะไรคือเรื่องจริง
เอ้า
อ้าว
อ้าวไปแล้ว
อ้าว
ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะ จึ้งเลย
ทำไมหน้าเหมือนพ่อเราเอ้ยแต่วันนี้อุ้มก็คือพ่อเราไม่ใช่เหรอ
คิดอยู่
อุ๊ยทำไมหน้าเหมือนพ่อเรา
คิวขมวดแล้ว
ดูคิ้วดิ
จริง จริง
ไปไหม
ไป
บิ๊บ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 
บีบบีบเดี๋ยว
บิ๊บบิ๊บบิ๊บใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ไปด้วย
กลัวด้วยกลัวด้วย
พ่ออยู่ไหน ไปไหม ไปไหม
อุ้ย รักพ่อ
ยิ้มเหรอ
นี่มันมอง
ไม่มอง
ไม่มันมองกู
เรางงมาก
พี่ตา พ่ออยู่ไหน
โอ้จะร้องไห้แล้วนะ
ไหม
มันจะ
พ่อก็คือพ่อแหละโอ้ย
ขอเขาไป จะอุ้มไหมให้อุ้มไหมไป
มา มานะ ทำได้แล้ว
แต่มีมารยาทนะมึง
อยู่กับหมวดแล้ว
โป๊กหลงพ่อว่ะ
อ้าวอ้าว
เอา
อ้าว
เอาแล้ว ไหม
มันจะ
พ่อก็คือพ่อแหละโอ้ย
ขอเขาไป จะอุ้มไหมให้อุ้มไหมไป
มานะ ทำได้แล้ว
แต่มีมารยาท